วันนี้ช่อง Jesse and James ก็จะมาให้ความรู้สำหรับทุกคนนะครับ ตอนนี้ System ของพี่ยูมี update ใหม่นะครับ ถ้าคุณไม่ได้สังเกตนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ พร้อมฟังกันใช่ไหมครับ ก่อนที่จะไปฟังนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนช่อง Jesse and James UK นะฮะ กดปุ่ม subscribe ข้างล่างนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโออันต่อไปนะฮะ แล้วใครที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็อย่าลืมฟังนะฮะโปรดติดตามต่อเหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับ เรามาเริ่มเลยนะครับคำแรกที่เขาบอกนะฮะคือ community and comments นะฮะ โอเคนะฮะcommunity and comments คืออะไรนะฮะแต่ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะฮะ เดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะฮะmanage community post in studio. You can now view, sort and manage your community post directly from the contents tab, formerly the video tab นะฮะ in your studio นะฮะ ครับผม community post นะฮะที่เขาเรียกกันว่าชุมชนนะฮะปุ่มชุมชนนะฮะถ้าเพื่อนๆมี 1,000 sub แล้วนะฮะก็สามารถโพสต์ในชุมชนได้นะฮะโพสต์รูปโพสต์คอมเมนต์อะไรนะฮะได้นะฮะแต่สมัยแต่ก่อนนะต้องเข้าไปใน channel ของตัวเองแล้วก็เข้าไปใน community แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์หรือไปดูโพสต์นั้นนะแต่เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดที่ปุ่มคอนเทนต์ได้แล้วนะฮะหรือว่าปุ่มวิดีโอเก่านะที่เวลาเรามีวิดีโออะไรของเราใช่ไหมฮะ เข้าไปตรงนั้นปั๊บแล้วคุณก็จะเห็นนะฮะว่าจะเป็นคอนเทนต์วิดีโอแล้วก็โพสต์นะฮะสามอย่างเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผม ขอเข้าไปคอนเทนต์นะฮะ คุณก็จะเห็นอัปโหลดนะฮะอัปโหลดไลฟ์แล้วก็โพสต์นะฮะใน box ตรงนั้นฮะคุณก็สามารถเข้าไปตรงโพสต์นั้นได้นะฮะแล้วก็ดูว่าเออเราโพสต์อะไรไหมคอมเมนต์อะไรได้นะครับ สามารถดูตรงนั้นได้เลยนะครับ สุดยอดมากเลยครับ อันใหม่นะฮะ อันต่อไปนะฮะที่เขา update นะฮะคือ Streamline นะฮะ comment นะฮะแล้วก็ moderation in studio นะฮะอันนี้คือเกี่ยวกับพวกที่คอมเมนต์ที่เป็น spam อะไรนะฮะ We have merged the two comment moderation tab นะฮะ held for review and likely spam นะฮะ in studio นะฮะก็คือสมัยแต่ก่อนนะฮะ ก็จะมีหลายหลายอันนะฮะแต่อันนี้ก็คือ เดี๋ยวนะผมเข้ามาในคอมเมนต์ก่อนฮะ ตอนนี้ก็มีแค่2นะครับ publish นะฮะที่คนเขาคอมเมนต์มากับ held for review นะฮะก็คือคุณสามารถเข้าไปดูว่า held for review แต่ likely spam ไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ภายใน 60 วันนะฮะถ้าไม่อยู่ 60 วันก็ไม่ทำอะไรเขาก็จะลบออกเลยนะครับ ทุกคนครับ อันต่อไปนะครับYouTube Giving Expansion นะครับ YouTube Giving นะฮะตอนนี้ YouTube ก็monetization นะฮะคือสามารถให้เงินให้ artist ให้คนที่ช่องใหญ่ๆนะฮะสามารถให้บริจาคเงินได้นะฮะที่ประเทศเริ่มต้นนะฮะตั้งแต่ที่ USA UK and Canada นะครับ have access to YouTube Giving นะครับ if you have 10K subscriber or more นะฮะถ้าคุณมีเกินกับ10,000 sub นะฮะคุณก็สามารถเปิดYouTube Giving ได้นะฮะคือบริจาคเงินนะฮะ อันนั้นก็คือผมอีกไกลนะครับผมยังไม่ถึงนะฮะอันนี้นะครับ exciting new นะที่ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะอันนี้สุดยอดนะฮะ system ใหม่เขานะ new premiere feature นะครับโอ้โหนะครับ สุดยอดนะฮะ live direct นะฮะ and trailer นะฮะ Creator now can make a finished live stream directly to A premiere นะฮะ and show a trailer of upcoming video before the premiere นะฮะ คือคุณสามารถเอาไลฟ์ของคุณนะฮะไปเป็น premiere วิดีโอต่อได้นะฮะ แล้วคุณก็สามารถเอาวิดีโอ trailer นะคือวิดีโอสั้นๆนะฮะมาโชว์ก่อนฮะก่อนที่ premiere ของคุณจะเปิดตัวนะฮะหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าคลิปเปิดตัวใช่ไหมฮะคุณสามารถเอาวิดีโอลงมาก่อนนะฮะเพื่อ premiere ให้คนดูก่อนว่าโอเค premiere วิดีโอคุณจะสั้นๆจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วเวลาคนมาดูเปิดตัวอ๋อจะเป็นอะไรต่อนะอันนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะถ้าใครแบบว่าทำเป็นแล้วนะฮะก็ลองเข้าไปดูนะครับในสตูดิโอนะเขาอัปเดตของใหม่เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ your studio นะฮะ playlist นะฮะ manage playlist in your studio now นะฮะ you can now create, edit, managing and filter your playlist นะฮะ in a new experience นะฮะถ้าเกิดคุณเข้าไปในplaylist นะฮะอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะของ your studio นะฮะ ก็จะเห็นเลยนะฮะว่า playlist เนี่ยมันจัดได้ง่ายขึ้นมากเลยนะฮะ นี่ฮะพอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็น playlist new playlist ก็อยู่บนนะฮะเราก็สามารถ filter ทุกอย่างได้หมดเลยฮะง่ายง่ายมากเลยนะฮะคือถ้าใครยังไม่เคย ทำอะไรนะลองเข้าไปดูนะลองเข้าไปเล่นนะเขาจัดมาใหม่อย่างละเอียดเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็Analytics นะฮะก็คือ Google Analytics linking going away นะฮะ Ability to link your channel to Google Analytics นะฮะ will be discontinued on November the 17 นะฮะคือสมัยแต่ก่อนที่คุณลิงก์กับ Google Analytics นะฮะ ตอนนี้ก็จะหายไปแล้วนะฮะก็ไม่มีแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเคยมีอยู่นะฮะสามารถใช้ได้ถึงวันที่ February นะฮะfirst of Feb วันที่ 1 February 2021 นะครับทุกคนครับ Subscription นะฮะ and notification นะครับ Your YouTube Premium Free Channel Membership นะฮะ from the 9th of November to December the 31st นะฮะที่เพิ่งผ่านมาแล้วฮะ Some users in Brazil นะฮะ Brazil, Ireland and UK, Japan and South Korea นะ will get one free channel membership per month นะครับ if you sign up and play and pay for your YouTube Premiere อ๋อ นั่นคือผมว่าไม่ get into that ดีกว่านะครับเพราะ Premiere คือเขาอยากให้ทุกคน sign นะฮะเสียง copyright นะฮะ To avoid and resolve copyright claim นะฮะ we have added new tool and update exciting tool to help you avoid and resolve copyright claim นะฮะ ตอนนี้นะฮะเวลาเราโดนลิขสิทธิ์นะฮะเราโดนลิขสิทธิ์เรื่องเพลงเรื่องอะไรนะฮะเราสามารถเข้าไปนะฮะสามารถเปลี่ยนเพลงได้เหมือนเดิมอย่างที่เราเห็นนะสามารถ ปิดเพลงได้ตัด trim ได้นะฮะตัด trim คลิปได้นะฮะแล้วก็ถ้าคุณจะเปลี่ยนเพลงนะฮะพี่ยูก็เอาเพลงลงมาในนั้นให้เราแล้วนะฮะเราก็สามารถกดแล้วก็ add song เข้าไปได้เลยนะฮะ add and replacing song นะฮะ the ability to replace and claim audio นะฮะ adjustable editing and we have added modify editing and start point or editing นะคุณก็สามารถเข้าไปนะฮะกดว่าจะ start ตรงไหน end ตรงไหนเริ่มตรงไหนคือสามารถทำได้เยอะมากขึ้นนะฮะสามารถเข้าไปแก้ปัญหาที่คลิปเราโดนลิขสิทธิ์ตรงไหนอะไรเงี้ยเขาจะมีปุ่ม มีไฮไลท์เล็กๆให้เราดูฮะเราก็ไปตัดตรงนั้นออกอะไรเงี้ยเพื่อจะไม่ให้โดนลิขสิทธิ์นะตอนนี้นะฮะเรื่องโดนลิขสิทธิ์เรื่องอะไรนะฮะ ง่ายมากนะครับ ผมว่าทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะฮะโดนใบเหลืองโดนใบแดงนะฮะก็เข้าไปดูว่าโดนตรงไหน ถ้าเขาให้เราตัดได้เราตัดนะฮะถ้าเขาให้เราเปลี่ยนเพลงได้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเพลงก็เปลี่ยนเพลงไปเลยฮะแต่ถ้าคุณคิดว่าคลิปมันไม่ดีก็ลบนะแต่จริงๆไม่น่าลบนะครับเพราะเวลาคุณก็ ใช้ได้นะในเวลานะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับทุกคนนะทุกคนถ้าคุณสังเกตนะฮะตอนนี้นะฮะในวิดีโอเรานะฮะที่เราอัปโหลดไปแล้วนะครับ เราสามารถนะฮะเข้าไปตัดต่อนะฮะในวิดีโอเราเองได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าเอ๊ะวิดีโอมันยาวไปหรืออะไรเงี้ยเกินทำยังไงนะตอนนี้นะฮะคุณสามารถเข้าไปในวิดีโอที่คุณโหลดไปแล้วนะฮะแล้วก็ไปสามารถตัดแล้วก็ editing อะไรได้มากนะฮะใน system ของพี่ยูใหม่นะฮะเข้าไปดูนะฮะใครที่ยังไม่เคยเข้าไปดูนะฮะขอเข้าไปดูใน U Studio ได้เลยครับเข้าไปลองเล่นดูนะฮะเราจะได้รู้ว่าเขาอัปเดตอะไรมั่งปุ่มตรงไหนคืออะไรนะฮะมันไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะการที่เรียนรู้ดีที่สุดนะคือการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะฮะเข้าไปดูลองทำดูนะฮะคนอื่นสามารถบอกวิธีได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ เราไม่ไปลองทำดู เราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับยังไงทุกคนครับก็ฝากแค่นี้นะครับใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับตอบข้างล่างนะฮะใครมีตอบข้างล่างใครมีคอมเมนต์อะไรนะฮะเขียนไว้ข้างล่างเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามตอบนะฮะถ้าผมตอบไม่ได้นะผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้นะครับแต่ถ้าผมตอบไม่ได้จริงๆ ผมก็บอกขอโทษนะครับเพราะผมไม่รู้จริงๆนะฮะนี่นะครับทุกคนครับลองไปดูนะครับว่า ของเล่นใหม่พี่ยูมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนทำคลิปดีๆออกมานะครับ แล้วก็ขอให้ยอดวิว ปังๆๆนะครับ ทุกคนฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ